สวัสดีครับ อันนี้เช็คเครื่องของลูกค้าเป็น Poco M3 จากจังหวัดระยองนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องไม่ได้ครับ ตัวนี้ ทางร้านได้ทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อัปเดตพวกระบบต่างๆ แล้วก็ ชาร์จแบตเตอรี่ให้นะครับ เต็มแล้วมาดูที่อัปเดตระบบกัน ตัวนี้นะครับระบบทั้งหมดเป็น รุ่นปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้เวอร์ชัน ของตัวเครื่องนะครับ เวอร์ชันไม่พบการอัปเดตครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่พบการอัปเดตตัวนี้นะครับณวันนี้นะครับ เรียบร้อยครับอัปเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของเครื่องนะครับ แล้วก็ท้ายวิดีโอเดี๋ยวผมจะเปิดปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ทดสอบระบบต่างๆของเครื่องก่อน ไฟฉายใช้งานได้นะครับ บลูทูธ Wi-Fi แล้วก็ซิม ดูครับบลูทูธ Wi-Fi ซิมใช้งานได้นะครับ ซิมก็เป็นซิม AIS ของทางร้านนะครับลองกดโทรดู นี่โทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างก่อนนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ
For English, please press 9.
ลำโพงล่างได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม
ได้ยินนะครับ
เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตอนโทร
ครับ
ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบการชาร์จครับ ดูตรงนี้นะครับ เสียบสายชาร์จแล้วตรงแบตเตอรี่มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปสีฟ้า เอ้ย ขึ้นรูปสายฟ้า2อันนะครับ อันนี้คือขึ้นโหมด fast charge นะครับ ชาร์จด่วนนั่นเอง นี่ครับ ลองเสียบอีกทีนึง เสียบเข้ามันจะมีตัวดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ดู นี่นะครับ ชาร์จเข้านะ หน้าจอนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9สัมผัสได้ เพิ่มแสงลดแสง ได้นะครับ ต่อไปปุ่มครับ อันนี้ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กดได้ ตัวสั่นทำงาน แล้วก็ตัวนี้เป็นล็อกหน้าจอนะครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบระบบกล้องครับ กล้องหลังก่อนนะครับ ทดสอบกล้องหลังนะครับ นี่ โฟกัสนะ เห็นไหมครับ โฟกัสแล้วก็ทดสอบไมโครโฟนของกล้องหลังด้วยได้ยินไหม1 2 3ฮัลโหลเช็คไมโครโฟน ต่อไปครับอันนี้กล้องหน้าครับ ทดสอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็เสียงทดสอบเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็คเช็ค ลองฟังดูครับ ทดสอบถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็เสียงทดสอบเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็คเช็ค นี่กล้องหลังครับที่ถ่ายเมื่อกี้ ทดสอบกล้องหลังนะครับ นี่ โฟกัสนะ เห็นไหมครับ โฟกัสแล้วก็ทดสอบไมโครโฟนของกล้องหลังด้วยได้ยินไหม1 2 3ฮัลโหลเช็คไมโครโฟน ใช้ได้นะครับต่อไปครับเช็คไมโครโฟนด้านล่างครับ ฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3ไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็ค ฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3ไมโครโฟนบันทึกเสียงไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็คเช็คเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ผมจะ reboot เครื่องให้ดูนะครับ เลือกไปที่ reboot ครับ แล้วก็แตะเพื่อ reboot ครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะเปิดติดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดซิมออกก่อน ซิมเป็นซิมของทางร้านนะครับ ไว้ลองเครื่องให้ลูกค้า นะเครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปเนี่ยก็ ไอ้นี่ได้เลยนะครับอัปเดตเครื่อง ถ้ามันมีให้อัปเดตก็อัปเดตได้เลยนะครับหรือว่ากด reboot เครื่องเปิดปิดเครื่องตามสบายเลยนะครับไม่ต้องกลัวดับนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ติดแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ผมจะปิดและเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่องครับ เดี๋ยวรอให้มันดับสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องให้ดูนะ Poco M3 นะครับ เรามาเปิดเครื่องกัน กดครับ เปิดเครื่องปกติครับ ติดแล้วนะครับ ลูกค้าจะเอาไปปิดเครื่อง หรือว่าเอาไปรีสตาร์ทเครื่องตามสบายเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะใช้แบบ ธรรมดาปกติเลยหลังจากนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ รอครับ เดี๋ยวพอมันเข้าหน้าหลักได้แล้ว เดี๋ยวผมก็ส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ส่งกลับคืนลูกค้าประมาณนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จละ คุณลูกค้าขอบคุณมากครับ เดี๋ยวส่งกลับระยองครับ